วันนี้ก็จะรีวิวส้มตำปูปลาร้าใส่พริกนิดเดียว
ใส่พริกนิดเดียวเหรอ
ใช่ครับ
โอเค ไปไหน
ชวนแม่ไปดูยุกินส้มตำปูปลาร้า
ยูจะกินส้มตำปูปลาร้าเหรอ นะ
ยุก็กินเลย
ยูก็กินของยูสิแม่จะกินอันใหญ่ แม่กินข้าวเหนียวอันใหญ่
ยูก็จิ้มซอสไปเลย
แม่กิน นี่ ทำไมขึ้นท้อง
จิ้มซอสอร่อย
เอาไม่เผ็ดใช่ไหม
ก็ต้องเผ็ดสิยายอร่อย
นอนก่อนนะนายไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดกินอันเดียวนี้เราไม่กินเผ็ดกันแล้ว
ไม่ได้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 
อร่อยอ่ะ ทำไม
เอาแม็กกี้ไหมครับ
เอา
ขนมจีนคลุกแม็กกี้ครับ
เหยาะ เหยาะเองเหยาะเองลูก
เยอะๆ อันนี้เอานี้ไหมเอานี้ใส่ เอานี้ไหมครับเอาอันเล็กเหรอ มาเดี๋ยว
ไข่
ก็จะใส่เยอะเลย
เปิดส่ง
ใส่
เยอะเลย
ไม่เยอะมาก แค่พออร่อยพอ
เอานี้ใส่นี้ไหมครับอันนี้
อยากใส่อ่ะ
เอาอยากใส่
โอเคโอเค
อันนี้
มะนาว
เอาใส่เร็วๆ
ไม่ใส่ฟ้าใส่ฟ้าใส่
ใส่ฟ้าใส่เสร็จยัง
แต่ไปชอบกินสนับด้วยนะ
ชอบกินซอสแม็กกี้นะ
โน่นไปถ่ายมันโน่นมั่ง
ขนมจีนอ่ะ
ของแม็กกี้นะเอาให้พี่ยุ
คุณอรยา
นี่ใส่นี่ใส่นี่อันใหญ่ๆของเรา
เช็ดมือพี่สายด้วย
กระดาษเปียกไม่มีเนาะ
ไม่ได้เช็ดตู้ได้ก่อนนะ
เห็น
มีแต่ทิชชู่
ใส่แม็กกี้ครับ
ยุเบาๆยุเบาๆเบาๆ
ใส่ขนมจีนเพิ่มไหมครับเอาไหม
เก่งมากพี่สายฟ้าเอาช้อนมาเอง สายฟ้าตัก
ชิมก่อนนะ
ถือพี่สายฟ้าถือถ้วยเข้าไปด้วย
พี่สายฟ้าเอาส้มไหม
ลูกถ้ามันสุก
ส้มไหมครับ
ลูกก็ไม่ดูค่ะ
กินง่าย
ไม่ดู
ดู สายฟ้าหิวมากอะลูก เอาซ่อมดิพี่สายฟ้า
เล่นดูไป
สายฟ้าเอาซ่อมดู
ดูไปดู ไป
เอาซ่อมเอาซ่อม
ว้า